นะครับเราก็เหมือนกันมีช่อง YouTube ของตัวเองเหมือนกันเป็นยังไงกับช่องของเรานะ
อ่าใช่ครับผม คือจริงๆผมก็เพิ่งเปิดนะครับ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ใหม่กันมาก แล้วก็ที่เลือกเพื่อนๆมาก็คืออยากให้แบบ เอาจริงๆคือเหงาแหละหนึ่งคือเหงา แล้วก็อยากให้แบบมีหลายๆกลิ่นในหนึ่งช่องนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลังแบบปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการไปเรื่อยๆนะครับผม
กับ feedback มันเป็นยังไงบ้างครับแต่ละ
จริงๆแล้วมันก็มีแบบหลาย feedback แต่ว่าเราก็เนี่ยเก็บมาพัฒนาต่อ เพราะว่าเราเราเพิ่งเปิดจริงๆอ่ะเราใหม่มาก เราก็ต้องแบบรับฟังคนที่เขาอยู่ใน YouTube ด้วยอะไรเงี้ย
เนื้อหาการนำเสนอของบาสมันเป็นยังไงครับเป็นตัวตนหรือมีอย่างอื่นชอบการ
จริง ๆ แล้วผมมีทำ vlog vlog เดี่ยวแบบเฮ้ยผมจะมีเซอร์ไพรส์ทุกคนอ่ะแบบหลาย ๆ อย่างแบบไปกับผมอะไรเงี้ยอืมมันก็มีหลายเรื่องที่ผมอยากจะให้ทุกคนไปด้วยกัน แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็จะมีรูปแบบในรายการที่เหมือนมีเพื่อนชวนพี่ๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
อ่าจริง ๆ แล้วอาจจะแบบล็อกทีเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนปีหน้าน่าจะได้เปลี่ยนประมาณปีหน้าครับผม
สำหรับเรามันยากไหมคะกับการที่จะมาใส่ vlog ใส่อะไร
โหยากครับผมเป็นคนที่ที่เขินด้วยแหละ
ใส่ เออ
แล้วพอผมถือกล้องถ่ายหน้าตัวเองมันเขินอ่ะผมไม่รู้จะพูดอะไรกับตัวเองอ่ะเออผมแบบถ้าเป็นลุงคิมอย่างเงี้ยอาจจะแบบโหโปรเก่งแต่ว่าเราก็มือใหม่นะขอขอขอแบบเวลาในการฝึกฝึกฝนฝึกซ้อมนะฮะครับผม
สนุก เราจริงจังกับมันขนาดไหนคะเราไปต้อง
จริง ๆ แล้วไม่มันถามว่าจริงจังขนาดไหนผมผมรู้สึกว่าผมอยากให้ทุกคนได้เจอผม ในโอกาสที่เราไม่ไม่ค่อยได้เจอกันอย่างเงี้ยเราเจอกันในนี้อย่างน้อยเห็นหน้ากันเห็นเราอ่ะเหมือนผมพาไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ยังเหมือนอยู่ด้วยกันนะครับ
เหมือนได้เห็นไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆเลย
ใช่ครับผม
แฟนๆก็ชอบแบบ
ก็ชอบกันครับ
เออ กับการที่เราได้
บางทีก็ทุกคนก็อาจจะเคยไม่เคยเห็นในสิ่งที่ผมทำอย่างเงี้ยครับคนใครจะไปคิดว่า อี พี แรกผมกระโดดลงมาจากเครื่องบินเลยอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกสำหรับเด็กอ้วนแล้วก็แม่แม่เด็กอ้วนถูกไหมฮะ
อย่างที่เราทำคาดหวังอะไรไปถึงขั้นไหนสร้างรายได้หรืออะไรไปแต่เราจะจริงจังมากแค่
อืมจริง ๆแล้วกะเน้นทำแบบอะไรที่ไม่เคยทำนะครับอืมแล้วก็หลังๆก็คือจะปรับเป็นรูปแบบเกมให้มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือไม่ได้หวังรายได้อะไร
หวังรายได้ทุกคนทำงานมันหวังอยู่แล้วครับผม ใช่ทุกคนทำงานมันมันมีจุดมุ่งหมายมันมีความหวังทั้งรายได้ทั้งการเติบโตของช่องเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ค่อยๆไปไม่ได้รีบที่ว่าต้องแบบเฮ้ยทำไมลูกค้าไม่เข้าสักทีหรือเราเราก็ต้องกลับมามองดูตัวเองว่าเอ๊ะที่ลูกค้าไม่เข้านี้เป็นเพราะเรายังไม่ถูกจุดหรือเปล่า เรายังทำอะไรที่มันไม่ได้ตรง target ของ YouTube หรือเปล่า กับตัวเราที่จะนำเสนออะไรเงี้ยครับแล้วผมขอเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก่อนจนถึงวันหนึ่งอาจจะมีลูกค้าก็ได้นะครับ
เออให้เรามาแฟนให้ฝากแฟนๆดีกว่าไปดูว่าเออช่องเรามันชื่ออะไรนะ
ครับผมฝากช่องบาสเด็กอ้วนด้วยครับผม
ชื่ออะไร
อ๋อชื่อตรง
แต่จริงๆจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับเผื่อแฟนๆอินเตอร์จะได้เข้าได้อาจจะเป็นบาสเด็ก
ชื่อตรงๆเลย
fat หรืออะไรก็เดี๋ยวว่าไป
รอดูค่ะรอดู
นะฮะผมกำลังคิดให้มันดูสวยที่สุดอยู่ครับ
ไว้ขอขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะกับดราม่าที่เหมือนเราไปดักรอเออค่ะ
ดราม่าของ PREP ใช่ไหมครับ อ่าผมขอเล่าเลยได้ไหมฮะ
อืมได้ได้ได้
คือจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตอนที่ผมกำลังดูคอนเสิร์ตอยู่แล้ว ผมมองไปที่ศิลปินเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าเนี่ยจบคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวฉันจะอยู่แถวๆนี้ ถ้าใครที่มาดูคอนเสิร์ตสามารถเจอเขาได้ทุกคนเขาพูดอย่างนี้เลยครับก็เราก็เฮ้ยมีความหวังเพราะผมมาแฟนคลับ PREP เหมือนกัน ผมมีไวนิลทุกทุกอัลบั้มเลยที่ที่ PREP มีที่ PREP ปล่อยออกมาจะหายากหาง่ายผมเก็บหมด แล้วผมอ่ะพอจบคอนเสิร์ตผมมารีบกลับไปเอาแผ่น แล้วประเด็นคืออย่างที่ทุกคนรู้ถ้าถ้าใครที่ได้ไปคอนเสิร์ตนะครับ ลงบันไดปุ๊บอ่ะมันมีแต่บันไดลงเลย ผมไม่ทันได้สังเกตพอผมกลับมาอีกทีถึงยูเนียนแล้วผมแบบเอ้าขึ้นไม่ได้ ทีนี้ทำยังไงเรารีบหาวิธีเลยเพราะว่าเราไปเอาแผ่นมาเราตั้งใจมาก เราก็หาวิธีแบบไปเจอ security ครับผมแล้วก็ถามเขาว่าพี่ครับอ่าผมขึ้นขึ้นไปได้ไหมพอดีว่าผมกลับไปเอาแผ่นที่บ้านมาเขาก็บอกว่าอุ้ยน้องตอนนี้ขึ้นไม่ได้แล้วแต่รอตรงนี้ได้นะ ผมก็เฮ้ยรอได้จริงเหรอ ก็อ่ะเอาเอาเลยรอละกัน แต่ว่าในในในคอนเทนต์ที่ผมตัดลง TikTok หรืออะไรเงี้ยผมอาจจะใช้คำว่าดักรอ อาจจะผิดพลาดในตรงนี้ แต่ว่าผมอะกะไม่ได้คือผมทำตามสิ่งที่ถูกต้องเลยเพราะผมก็เป็นนักแสดงศิลปินเหมือนกัน ผมรู้ว่าการที่ไปดักรอหรืออันเนี้ยมันไม่เป็นการไม่ไม่ให้แบบ privacy ของเขา แล้วผมอะเจอทีมงาน ผมก็ถามย้ำอีกเพราะว่ามันจะมีทีมงานกับอ่าผู้จัดการเขาลงมาส่งแบบ backup อ่าใช่ผมก็ถามเขาเลยว่าพี่ครับผมสามารถรอตรงนี้ได้จริง ๆ ใช่ไหมครับเขาบอกว่ารอเลยเลยค่ะ เพราะว่าเขาเซ็นให้ให้ทุกคนอยู่ข้างบน ตรงนี้เขาก็คงแบบแล้วแต่อารมณ์ของเขา ถ้าสมมุติว่าเขาลงมา ถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาก็จะเซ็นให้นะคะเขาพูดอย่างนี้แต่รอได้ ผมก็อ๋อโอเค ถ้ารอได้มันด้วยความตั้งใจของผมที่ถือแผ่นเสียงมาประมาณ ห้า แผ่นอย่างเงี้ยอ่าผมก็เลยรอประมาณ สอง ชั่วโมงครับ
แต่ว่าต่อให้ไม่ใช่เราที่อยู่ตรงนั้นก็ต้องได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าทุกคนที่ไปดูคอนเสิร์ตเขายืน แบบเรียงแถวแบบยาวเป็นแบบยาวมาก คือเขาก็ยืนเซ็นให้แบบศิลปินทุกคนยืนเซ็นให้ทุกคนจนหมดแถวเลยครับ ทั้งสองวันเลยที่ PREP มาโชว์นะครับ
เราตกใจไหมคะกับการที่แบบมีกระแสออกมาแบบเข้าใจผิดอะไร
คือจริงๆจริง ๆ ผมไม่ไม่ได้ตกใจมาก เพราะว่าเราอะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แต่ว่าเราอาจจะนำเสนอออกไปแบบผิดวิธี อันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้เข้าใจผิดด้วยนะครับผมแต่ว่าจริง ๆ แล้วผมผมค่อนข้างซีเรียสกับการทำอะไรแบบนี้ ผมก็ถามทีมงานย้ำๆเลย ว่าเฮ้ยสามารถจริง ๆ ใช่ไหมครับอืมเราก็ถามทุกคนที่เดินผ่านมาห้อยป้าย PREP เราถามเลย ได้จริง ๆ ใช่ไหมเขาก็บอกได้ แล้วอีกอย่างคือก็ต้องชมว่าแบบ พี่ๆ PREP คือ friendly มากๆ แล้วก็น่ารักมากๆเขาแล้วเขาก็ direct มาแบบขอบคุณด้วยที่รออะไรเงี้ยครับ ใช่
ผ่านนอยหรืออะไรหรือไม่กล้าอะไรอย่างนี้
ครั้งต่อไปอะไรเงี้ย
ไม่นะครับ ผมรู้สึกว่าอ่ะครั้งต่อไปผมอาจจะต้องเตรียมตัวเอาแพดมาเลยตั้งแต่ที่บ้าน ใช่จะได้ไม่ต้องพลาดบันไดเลื่อน <laughs> ใช่ ประมาณนั้นครับ
ก็คือไม่ได้ซีเรียสกับข่าวหรือว่าอะไร
คือถ้าสมมุติผมออกมาพูดประมาณนี้แล้วถ้าถ้าทุกคนเข้าใจผมก็ผมก็ไม่ซีเรียสแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ก็จริงๆแล้วมันมัน คนเรามองแก้วใบหนึ่งมันมันมันมองต่างกันอยู่แล้วครับ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอ่าบังคับทุกคนให้มาคิดแบบผมเข้าใจแบบผม แต่ถ้าอันไหนที่ผมทำผิดไปหรือว่าอ่าผิดพลาดประการใดก็ขอขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ฝากขอฝากนะขอฝาก
เด็กเป็นมาก
อ่า ขอฝากผลงานนะครับผมก็จะมี YouTube บาสเด็กอ้วนนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีเพลงของ บี เค ซี ที่เราถ่ายกันวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าวงของผมที่ผมทำเองตั้งเองเป็นวงแบรนด์นะครับ ใช่แล้วก็ผมเขียนเพลงเอง arrange ทุกอย่างเอง produce เองแบบกับวงเองอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็รอไปดูว่าจะไปโผล่ที่ไหนนะครับผมก็มีเป้าหมายอยู่สำหรับวงนี้นะครับผมแล้วก็ อ่าจะมีหนังใหญ่ครับผม แล้วที่สำคัญ มีหนังอาบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับผมไปออกที่ญี่ปุ่นแล้วยังไงฝากแฟนๆญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมก็จะมีซีรีส์วาย เหมือนกันครับผม ใช่มีมีแน่นอนครับ
แน่นเอียดเลยเนาะ
ใช่ฝากฝากด้วยนะครับกำลังบรรลุมมาตุ้มเลยครับตอนนี้
มาตุ้มไหม
<laughs> โอเค